ครับสวีดัสสวัสดีครับวันนี้พบกับครูย่ามท่าคดครูยศท่าข้ามแล้วนะครับ ครับวันนี้นะครับ ทางโรงเรียนวัดท่าข้ามนะครับมีการ จัดงานนะครับ กิจกรรมค่ายเตรียมความพร้อมระดับปฐมวัยนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วไปดูกันนะครับว่า ในกิจกรรมต่างๆมีอะไรบ้างนะครับมาเลยครับ อันนี้ครับฐานศิลปะศิลปินสร้างสรรค์นะครับ
อ่าล้างเลยลูกล้าง งั้นครูให้เช็ดผ้า เราได้ใช้กล้ามกล้ามเนื้อมือนะคะ ถ้าเด็กเขาหยิบจับทุกวัน ถ้าเป็นสีเทียนก็เขาก็จะได้ขีดขีดเขียนทุกวันนะคะ แล้วก็คิดด้วย ได้ฝึกสมองซีกขวานะคะ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรมันก็เพิ่มเส้นใยสมองให้เด็กอีกนะคะ เอาสิ่งใกล้ตัวเป็นผักผลไม้หรือว่าสัตว์ก็ได้นะคะ ที่เขารู้จัก เติมวาดเองก็ได้ลูกวาดได้เลย
นี่ฐานแนะนำหนูน้อยนะครับแนะนำ
เสร็จแล้วนั่งเลยลูกเดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อไป มีประมาณแปด
นะครับฝึกให้เด็กรู้จักแนะนำตัวเองนะครับ
อ่า นี่นี่หันมายิ้มให้กล้องหน่อย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอะไรลูกชื่อน้อง
บอกเลยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเหมือน
เออ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
ชื่ออะไรดังๆหรือ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาโอ้โหเก่งมาก
อ๋อเก่งมากครับ
เก่งมาก อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก
นะครับนี่ฐานเรียงร้อยด้วยรัก แบบนี้มีครูมิ้นนะครับประจำฐานนะครับ
ค่ะ
นี่ทำอะไรบ้างครับ
เป็นกิจกรรมพัฒนานิ้วมือค่ะร้อยลูกปัดนะคะ ใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กค่ะ
นะครับ ทำไมหน้าเหมือนกันครับ หน้าเหมือนเธอยังไงคนเนี้ย
น้อง
นะฮะ มีเด็กนะครับ ฝึกกิจกรรมนะครับ ในอันนี้อยู่ในภายในห้องประชุมนะครับ นะครับ เด็กๆทำอะไรก็น่ารักนะครับ อันนี้คุณนีนี่นะครับ มาทำอะไรครับ
เอาใครจะวิ่งต่อมา
นี่คือฐานออกกำลังกาย เริงร่านะครับ
เริงร่า
และล่าเริงไหมครับ
ล่าเริงค่ะครูนี่เหนื่อย
หนูคอยวิ่งเอาเอาผ้าไล่ตีเพื่อนนะตีทันนะหนูวิ่งหนีเขานะลูกนะ เออคนนี้วิ่งนำหน้าดีกว่า อันนี้นะวิ่งไปแล้วก็วิ่งตามนะลูก
อ่าวิ่งไปเลย
เอาวิ่งเริ่ม
อ่า เลี้ยวเลยเลี้ยว ทำไมคุณครูถึงฝึกให้เด็กๆสลับตั้งแต่เล็กเพราะเราต้องใช้อะไรทั้งสองข้างคะ สมองทั้งสองข้างถ้าเด็กๆวิ่งฝั่งนี้ฝั่งเดียวมันก็ ใช่ไหมคะเราเออเราจะต้องคิดไปด้วย ทดสอบเฉยๆนะคะนี่คือเราวัดทดสอบ อ่า
ครับฐานนี้เป็นการนะครับ ฝึกสมองนะครับ ฐานนี้นะครับเป็นการวัดแววอัจฉริยะของเด็กนะครับ ฮะ เออไม่ได้จะจี้ให้มันได้สิลูก
ก็จะเกิด
แหวนดิมโคได้แหวน
เป็นการฝึกนะครับการต่อ เอาแก้วมาต่อกันนะครับแล้วก็ เอาตะเกียบนะครับมาคีบ ลูกกลมๆนะครับฝึกอัจฉริยะ ดูฐานต่อไปนะครับ
อ่ะดอกไม้ไม่ได้เป็นสัตว์สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีคุณครูด้วย
สวัสดีครับ
อ่า มีกะอะไรมีกะอะไร
ฐานนี้มหัศจรรย์แห่งนิทานนะครับ
มีกระรอกเก่งมากเลย คุณได้สองคะแนนแล้ว มีกระรอกมีกะอะไรอีกพอก่อนพอก่อนเล่า ถามคำถามก่อน มีกระรอกมีกะอะไรอีก กระแตเก่งมากเลยได้ห้าละได้ห้าละตัวตุ่น มีอะไรอีก กระรอกกระแตตัวตุ่นมีอะไรอีกมีอีกไหม มีอะไรอีกไหม มีช้างหรือเปล่ามีช้างหรือเปล่า มีไหมมีไหม
ตัวอะไร ตัวอะไรอีก ฐานนี้นะครับก็เป็นฐานนะครับนิทานนะครับ ฝึกให้เด็กมีจินตนาการนะครับรู้จากการฟัง นะครับนำข้อคิดจากนิทานนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวไปดูฐานต่อไปนะครับ ฐานนี้นะครับ ปั้น ปั้นฝันสรรสร้างนะครับ
เก่งมาก
นั่นอะไรคะ
เก่งมาก
อะไร ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
น้องสวย
ไหน น้องสวยอะคะ อ่าไปนั่งไป ฐานนี้นักคิดวิทย์น้อยนะครับนักคิดวิทย์น้อย
อ่าต่อแถวนี่ยืน
เข้าตรงนี้เลยลูกเข้าตรงนี้คนเพื่อนนะคะ เดี๋ยวแม่อยู่ตรงนู้นนะลูกนะอ่า เดี๋ยวสวัสดีค่ะ สีเหลืองหมดหรือยังคะ สีเหลืองมาทางนี้เลยลูก
สนุกไหมครับ
นี้เลยค่ะ
สนุกไหมครับ แล้วทำไมทำนั่งงงอ่ะ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
หน้ามานี้ลูกหันหน้ามาหา
ตัดแถวมา
โอ้ เก่งมากเลยโอ้หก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  มีหกมุมเท่านั้นเองนะคะอ่า ดู นี่ล่ะ มีกี่มุมมีกี่มุม หนึ่ง สองสาม สามมุมก็คือสามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยม นะคะ อันนี้ หกเหลี่ยมก็คือ หกมุมอ่ามีหกมุม อันนี้สี่เหลี่ยม ก็มีสี่ สี่มุม
แปดอ่า สลัดมือ อ่าตั้งนี้แล้ว ซ้ายแขนขวาขึ้น แขนซ้าย กางขาออก
นั่งรอก่อนนะลูกสีฟ้างั้นครูจะพาไปเล่นที่อื่นอีก มีที่สนุกสนุกอีก เอาผลงานมาโชว์เลย ใช้เสร็จแล้วเอาโชว์ผลงาน เดี๋ยวคุณครูจะคืนให้คุณครูประจำชั้นนะคะเวลาเปิดเทอม รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรเอ่ย
สวยสวยสวย แม่จะไปโชว์ให้น้อง
เข้าแถวหันหน้าไปเลยลูกนะ
อร่อยอร่อย
สีฟ้าหันหน้าไปนี้ก่อน
ครับสำหรับนะครับคลิปนะครับกิจกรรมค่ายเตรียมความพร้อมนะครับ ระดับปฐมวัยนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย